รายการสอนน้องร้องเพลงเป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมวัย หกถึงสิบสอง ปี
ดีดดีดดีดเป็นโดเรมี สีสีสีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเรา เป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสีตีเป่า เรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตี เล่นอย่างมีความสุข
โอ้เหมือนมากเลยง่ายๆอย่างนี้เอง
ใช่ค่ะ เครื่องดีดเหล่านี้มันจะต้องมีโพรงที่ทำให้เกิดเสียงด้วย
อืม
กีตาร์ประกอบด้วยไม้ แล้วก็มีโพรง แล้วก็ขึงเส้นเอ็น และเส้นเอ็นแต่ละเส้นเนี่ยก็จะมีขนาดไม่เท่ากันเพื่อให้เกิดเสียงที่แตกต่างกันนี่ครูแอนมีเพลงมาสอนนะคะ
ค่ะ แตกต่าง
เพลงนี้น้องๆได้ยินแล้วล่ะตอนต้นรายการนะคะ เป็นเพลงดีดสีตีเป่านะคะ แต่วันนี้เราจะมาร้องด้วยกัน ดีดดีดดีดเป็นโดเรมี สีสีสีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเรา
สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตานะคะในรายการสอนน้องร้องเพลงค่ะ รายการที่จะมาสอนน้องๆหนูๆนะคะ ตั้งแต่วัยเล็กๆเลยนะคะ จนถึงโตขึ้นมาเนี่ยก็สามารถจะดูรายการของเราไปนะคะ แล้วก็เรียนร้องเพลงไปได้ค่ะ จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณครูมืออาชีพค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคุณครูสอนร้องเพลงอันดับต้นๆของเมืองไทยเลย สวัสดีค่ะครูแอน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีลูกศิษย์ด้วยอันนี้เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยนะคะกับน้องแพมสาธิดาโชตยากฤษค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องแพมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
วันนี้เราสองคนก็จะมาสอนน้องให้ร้องเพลงกัน
อืม
พี่ตุ๊กตาร้องเพลงได้ไหมคะ
ร้องได้แต่เพี้ยนมากเลยค่ะ
วันนี้นอกจากสอนน้องๆหนูๆแล้วนะคะ ก็จะสอนพี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้น้องแพมก็จะมาเป็นครูผู้ช่วยดีไหมคะ หรือเป็นนักเรียนที่มาเรียนร้องเพลงด้วยกัน
เป็นนักเรียนดีกว่าค่ะ
เป็นนักเรียนดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะร้องเพลงให้ได้เนี่ย ก็เรียนไปพร้อมๆกับน้องแพมแล้วก็ตุ๊กตาได้เลยนะคะ
อืม
สำหรับวันนี้ตอนที่หนึ่งเนี่ยเราจะสอนน้องให้ร้องเพลง โดยที่จะต้องรู้จักการกำเนิดของเสียงก่อนค่ะ เพราะว่าเสียงจะเกิดจากอะไรได้เนี่ยก่อนที่เราจะได้ยินเสียงเพลงเพราะๆเสียงเครื่องดนตรีแต่ละชนิดเนี่ยมันมีแหล่งที่มาและที่ไปนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยครูแอนขอถามทุกๆคนก่อนนะคะว่า ก่อนอื่นเนี่ยทุกคนถ้าตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยเราได้ยินเสียงอะไรเป็นเสียงแรกที่เราคิดว่ามันเป็นเสียงที่รบกวนเราหรือว่าเป็นเสียงที่ไพเราะช่วยปลุกเราตื่นอย่างครูแอนครูแอนจะได้ยินเสียงเหมือนนกร้องหรือไก่ขันตอนเช้าตุ๊กตาล่ะคะ
อืม ของตุ๊กตาไม่โรแมนติกขนาดนั้นค่ะของจะเป็นเสียงนาฬิกาปลุกจากมือถือ
ค่ะ นาฬิกาปลุกอ๋อนี่แสดงว่าตั้งนาฬิกาปลุกไว้เวลาจะตื่นนะคะน้องแพมล่ะลูก
ใช่
เป็นเสียงคุณพ่อคุณแม่อาบน้ำค่ะจะเป็นน้ำไหลค่ะ
เสียงน้ำไหล
อืม
เสียงทุกชนิดที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเราสามารถมาเป็นเสียงดนตรีได้เลยนะคะเพราะว่าสมัยโบราณเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาเสียงจากธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเสียงลมพัดเสียงน้ำไหลเสียง
อืมน้ำไหล
ใบไม้เสียดสีกันเนี่ย
อืม
ก็มาดัดแปลงเป็นเครื่องดนตรีแต่ละชนิดจนในปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องดนตรีที่เราเรียกว่าแบ่งเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆคือเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีเครื่องเป่าซึ่งวันนี้ครูแอนก็เอาตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะแต่ก่อนจะให้ดูตัวอย่างเนี่ยนะคะของเครื่องดนตรีแต่ละชนิดเนี่ยเราลองมาคิดดูซิว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องตีเนี่ย มันน่าจะมาจากอะไรคะพี่ตุ๊กตาว่า
น่าจะมาจากพวกขอนไม
อือ้ฮึ
กิ่งไม้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เสียงกระทบกันของ
กระทบกันก้อนหินหรืออะไรอย่างนี้
ของ อ่าฮะ น้องแพมล่ะ
ก็ก้อนหินนะคะน่าจะเป็นก้อนหินมากกว่า
คนเอาก้อนหินสองอันมาตีกัน
ค่ะ
แต่ครูแอนคิดถึงเวลาเขาไปรบออกสงครามเวลาเขาบอกมีความรู้สึกว่าต้องเอาไม้กระแทกพื้นหรืออะไรเงี้ยนะคะหรือว่า
อืม อืม
เสียงทำกับข้าวเสียงตำครกอะไรเงี้ย
อ๋อ เสียงผัดฉ่า
เสียใช่ <laughs> พวกนั้นก็จะเป็นเสียงของเครื่องตีเป็นต้นกำเนิดของเครื่องตีนะคะครูแอนมีตัวอย่างมาให้ดูด้วย เอาง่ายๆก่อน อันเนี้ยมันเป็น เครื่องหนังตรงนี้เป็นหนัง
อื
พอมันสั่นปุ๊บเนี่ย
ม
เป็นของเด็กเล่นเลยนะคะน้องๆหนูๆที่บ้านอาจจะมีกันนะคะก็เป็นเสียง ของการกระทบกันของวัตถุสองชนิดแล้วมันก็คือเครื่องตีชนิดหนึ่งหรือว่าอันนี้
อืม
อันนี้ง่ายมากเลยนะเพราะมันเป็นืเป็นไม้ธรรมดาถ้าเราสั่นหรือเราขยับ
นี่ก็ อ ม อืม
มันก็จะได้เสียงที่เกิดขึ้นมานะคะเป็นเครื่องเคาะเคาะจังหวะได้นะคะ หรือว่าอันนี้อันนี้เป็นเครื่องตีจริงๆเลย เครื่องตีจริงๆเลย เพราะว่านี่ตรงนี้เป็นหนังใช่นี่เป็นหนังสัตว์นะคะกับ
อันนี้ก็เป็นหนัง
อุปกรณ์ง่ายๆคือกะลามะพร้าวนั่นเองนะคะแล้วก็เอามา
อืม ขึงไว้ปุ๊บ
ใช่ไหนน้องแพมลองตีซิ
อ๋อเสียงก็ดังกังวานค่ะ
<laughs> ก็ได้เสียงใช่แล้วก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการจับแล้วก็ สมมุติเราตีด้านข้างเสียงก็เป็นแบบหนึ่งถ้าตรงกลาง
อื ม
ก็เป็นแบบหนึ่งแสดงว่าคนโบราณเนี่ยนะคะเป็นคนที่
ช่างสังเกต
ช่างสังเกตมากเพราะว่าเอาสิ่งรอบๆตัวตามธรรมชาติเนี่ยมาให้เกิดเสียงของเครื่องดนตรีได้ พอจบจากเครื่องตีเนี่ยเขาก็เริ่มคิดค้นวิวัฒนาการโดยเขาได้ยินเสียงแบบ
ค่ะ
ใบไม้เสียดสีกัน หรือว่าบางทีบางบางครั้งเวลาเราทักกันเราผิวปาก
อืม อืม
นี่ก็เป็นเสียงของเครื่องดนตรีที่เป็นประเภทเครื่องเป่านะคะ โดยเลียนแบบนกร้องหรือว่าตามธรรมชาติต่างๆนะคะ นี่ครูแอนก็เอาอุปกรณ์ให้ธรรมชาติที่สุดเลย
โอ
นี่เป็นไม้ไผ่
้ ค่ะ
นะคะนี่เราเรียกว่าเป็นส่วนที่ทำเป็นเสียงนกร้อง
โหเหมือนมากเลยง่ายๆอย่างนี้เอง
ใช่ค่ะเพียงแต่มีไม้ไผ่หนึ่งอันแล้วก็มีข้างในเป็นลักษณะคล้ายๆเอ่อ เรา
เป็นไม้ที่ดึงออกมาได้
ดึงออกมาได้แล้วก็เป่าให้มีช่องนะคะ
คือเหมือนกับให้ลมมันเสียดสี
ผ่านไปใช่ค่ะมันเป็นลักษณะเดียวกับขลุ่ยนะคะก็เป็นวิวัฒนาการไปถึงขลุ่ยถึงฟลุตหรือว่าเครื่องดนตรีต่างๆอีกซึ่งเครื่องเป่าเนี่ยจะแบ่งเป็นเครื่องเป่าที่เป็นไม้อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นเครื่องเป่าแบบที่เป็นทองเหลืองอย่างที่เราเห็นในทีวีนะคะน้องๆเคยเห็นไหมคะแซกโซโฟนหรือว่าทรัมโบนต่างๆนั้นเป็นเครื่องเป่าที่เราเรียกว่าเครื่องทองเหลืองทั้งสิ้นนะคะ
อืม อืม
เสร็จจากเครื่องเป่าปุ๊บเนี่ย เขาก็เริ่มเอาพวก สมมุติว่ายิงธนูกัน
อืม
เสียงของการยิงธนูเนี่ย มันได้ยินเสียงตึ้งตึ้ง
เหมือนเป็นการดีด
ใช่เป็นการดีดเขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราเอาลองเอาเส้นเอ็นเหล่านั้นอะมาขึง แล้วลองดีดดู
อืม
มันก็อาจจะเกิดเสียงได้มันก็เลยมีวิวัฒนาการไปถึงเครื่องดีดที่เราเรียกว่ากีตาร์
อืม
แต่ต้องสังเกตนะคะว่าเครื่องดีดเหล่านี้มันจะต้องมีโพรงที่ทำให้เกิดเสียงด้วย
อืม
กีตาร์ประกอบด้วยไม้แล้วก็มีโพรงแล้วก็ขึงเส้นเอ็นและเส้นเอ็นแต่ละเส้นเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
ขนาดไม่เท่ากันเพื่อให้เกิดเสียงที่แตกต่างกัน
แตกต่างถ้าเกิดว่าโพรงไม่มีนี่จะเกิดอะไรขึ้นคะครูแอน
นะ ถ้าโพรงไม่มีเนี่ยเสียงจะอับมาก
อืม
มันจะไม่เกิดความก้องกังวานของเสียงเพราะว่าเสียงเนี่ยจะต้องเกิดกับ วัตถุสองชนิดกระทบกันแล้วก็อยู่บริเวณที่มันมีโพรงมันจะถึงก้องกังวานได้ยินได้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ให้ชัดเจนขึ้นไปอีกและหลังจากนั้นพัฒนาไปอีก แค่ดีดเฉยๆไม่พอ
อืม
ลองเอาอะไรมาสีมันสิ
อ
มันก็เลยกืลายเป็นเครื่องสีอย่างเช่นไวโอลินนี่ครูแอนเอามาเนี่ย
ม
ครูแอนเล่นไม่เป็นหรอกนะคะ <laughs> แต่อยากทำให้ดู
อันนี้เป็นแบบจิ๋วใช่ไหมคะ
แบบ นี่เป็นไวโอลินนะคะพอทำให้ดูได้นิดหน่อย จะสังเกตว่าไอ้ไม้ที่ใช้สีเนี่ยก็จะเป็น
เหมือนเส้นเอ็นเหมือน
ใช่เป็นเหมือนขนสัตว์
อืม
นะคะแล้วก็มาสีกับเส้นเอ็น คนเราก็ช่างคิดนะคะเห็นไหมแค่นี้ได้เครื่องดนตรีตั้งหลายร้อยชนิดเลยทีเดียว นะคะ
อืม
นั่นก็คือที่มาที่ไปของการกำเนิดของเสียงต่าง
ค่ะ อันนี้ครบเลยดีดสีตีเป่า
ๆดีดสีตีเป่าแต่จริงๆถ้าเรียงจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นตีเป่าแล้วค่อยดีดแล้วค่อยสีตามวิวัฒนาค่ะวิวัฒนาการนะคะไม่ใช่ดีดสีตีเป่าแต่ว่าคำว่าดีดสีตีเป่าที่น้องๆเคยได้ยินเนี่ยอาจจะเป็นทำให้
อืม อืม
มันท่องจำง่ายขึ้นแต่จริงๆต้องจำใหม่นะคะเป็นตี
เห็น อืม
เป่าแล้วก็ดีดแล้วค่อยสีค่ะ เครื่องสีนี้ยากที่สุด
อืม
ที่หลังที่สุดเลย เอาละค่ะ ทีนี้นอกจาก เครื่องดนตรีเนี่ยนะคะ เรามาดูที่เสียงกันเลย เสียงเพียวๆเลยเสียงเกิดจากการกระทบกันของวัตถุสองชนิด
อืม
อย่างเช่น
ค่ะ
เรามีมือซ้ายมือขวาพอเราตบเข้าหากัน
ก็เป็นเสียงปรบมือ
ก็เป็นเสียงปรบมือก็ได้ยินเสียง
อืม
หรือว่าอย่างกีตาร์วางอยู่เฉยๆเงี้ย ไม่มีคนไปดีดมัน มันก็ไม่เกิดเสียงขึ้นมา เพราะมันไม่มีการที่วัตถุสองชนิด คือมือเราไม่ได้ไปดีดสาย
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยืจะต้องมีวัตถุสองชนิดมากระทบกันทำให้เกิดเสียง
ม
ซึ่งเสียงจะเกิดได้ก็ต้องอยู่ในโพรงกว้างๆอย่างตอนนี้เราตบมืออยู่ในห้อง เสียงที่ตบมือมันอาจจะก้องกว่าที่เราจะตบมือบริเวณที่มันแบบกว้างมากๆเลยนะคะเช่นเดียวกันกีตาร์ก็เหมือนกัน
อืม
กีตาร์มีโพรงเพื่อให้เกิดเสียง ความพอพอเสียงมันสั่นสะเทือนเป็นคลื่นเสียงเนี่ย
อืม
ก็จะมากระทบหูเรา
อืม
แล้วก็กระทบกระดูกค้อนทั้งโกลนในหูเรา ก็ส่งไปที่ประสาทประสาทแล้วก็รับรู้เสียงนั้นๆขึ้นมา
อืม อย่างนี้เสียงในลำคอของเราก็ต้องกระทบกันเหมือนกัน
ใช่ในลำคอเรามีเส้นเสียง เส้นเสียงลักษณะคล้ายๆเส้นเส้นเอ็นอย่างนี้เลยนะคะ
อืม
จะเป็นลักษณะเหมือนเพเยออย่างเงี้ย ลักษณะคล้ายอะไรคล้ายๆปลาหมึก <laughs> นะคะ อยู่บริเวณคอ ถ้าน้องๆลองจับเอามือจับที่คอเราเนี่ย เวลาที่เราพูดไหนเราพูดซิ อา ลองสิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ <laughs> ก็จะมันจะมีการขยับแล้วมันเหมือนสั่นสะเทือน
รู้สึกยังไงบ้างคะ ใช่ ใช่ เพราะว่าเส้นเสียงสั่นสะเทือนอยู่ โดยที่วัตถุสองชนิดที่กระทบกันก็คือเส้นเสียงหลาย ๆ เส้นที่กระทบกัน โดยที่ลมในร่างกายพาไปให้กระทบกัน
อื
นั่นคือการกำเนิดของเสียงคนนะคะ
ม
แหม การกำเนิดของเสียงต่างๆ วิวัฒนาการดีดสีตีเป่าอะไรก็มีมากมายแล้ว เสียงคนก็เป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย วันนี้เราลองมาใช้เสียงคนของเราเนี่ยนะคะ ให้เกิดเสียงที่มันเป็นโน้ตต่างๆ กันดีกว่านะคะครูแอนจะเริ่มฝึกน้องให้ร้องเพลงแล้วนะคะพี่ตุ๊กตา
อืม ค่ะ ดีเลยค่ะอันนี้คือไล่โน้ตจากเสียงดนตรีก่อนเลย
ใช่ อันนี้ก็คือคีย์บอร์ด
ค่ะ
คีย์บอร์ดเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่เราเรียกว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะคะจะใช้ไฟฟ้าในการทำงานของมัน ต่างจากเครื่องดนตรีจากธรรมชาตินะคะ เครื่องดนตรีธรรมชาติเนี่ย ถ้าจะทำให้ขยายเสียงไปได้เนี่ยจะต้องต่อกับพวกเครื่องไฟฟ้าอีก นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคีย์บอร์ดทำไมเราเรียกว่าดีดเปียโนหรือดีดคีย์บอร์ด
อืม
พี่ตุ๊กตารู้ไหม
เพราะว่า เพราะว่าเหมือนกับนิ้วนิ้วเราใช้กดลงไปหรือเปล่าคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าน้องๆเคยเห็นเปียโน ถ้าใครมีเปียโนที่บ้านนะคะ เราไปเปิดดูข้างหลังเปียโน
อ๋อ
จริงๆจะเป็นสายที่มันตีอยู่ มันกำลังดีดอยู่ ดีดไปที่เส้นต่างๆอยู่นะคะ มันเป็นสายเส้นเอ็นคล้ายๆ
อืม
ลักษณะสายกีตาร์นี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกว่าดีดเปียโนนะคะ เรามาไล่เสียงกัน ลาลาลา ให้พี่ตุ๊กตาร้องก่อนสิ
โอ้โห ขอผ่านขอผ่านไปที่น้องแพมเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ งั้นน้องแพมค่ะ ลาลาลา ไป
ลา ลาลา
ตามน้องๆที่บ้านดีกว่า ไหนลองร้องพร้อมกันกับครูแอนซิหนึ่งสองสาม
อ่า
ลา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  ใครร้องได้บ้าง อีกทีนะคะหนึ่งสองสาม ลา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  เวลาที่เราออกเสียงอย่างเงี้ยเราต้องอ้าปากกว้างๆด้วยเพื่อให้เสียงที่ออกไปมันก้องกังวานจริงๆ
อืม คือถ้าเกิดว่าบางคนร้องเพลงแล้วปากแคบเนี่ยเสียงอาจจะไม่เพราะเท่าที่ควร
ใช่มันก็จะเป็น เสียงลูกคนที่ลูกเขาใช่ไหมคะ
ลมไม่ออกใช่ไหมคะ
ลมไม่ออกใช่ค่ะอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามไป ลาลาลา พี่แพมร้องด้วยกันสิคะหนึ่งสองสามไป ลาลาลา วันนี้ครูแอนมีเพลงมาสอนนะคะเพลงนี้น้องๆได้ยินแล้วล่ะตอนต้นรายการนะคะเป็นเพลงดีดสีตีเป่านะคะแต่วันนี้เราจะมาร้องด้วยกันกับคีย์บอร์ดในรายการนี่แหละนะคะเดี๋ยวครูแอนหาเนื้อเพลงก่อน
อืมเพลงนี้นี่แต่งสดๆเพื่อรายการนี้เลย
ถูกต้องค่ะแต่งโดยพี่บอมสินเจริญนะคะ
ค่ะ โอ้แหมชื่อฟังดูคุ้นๆนะคะ
คุณคุณไหมคะ เดี๋ยวนะคะ ครูแอนหาเนื้อเพลงก่อน
ค่ะเพลงนี้นะคะน้องๆก็สามารถที่จะร้องตามไปด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานก็จะมีการขึ้น เนื้อเพลงให้ค่ะ
เนื้อเพลงให้เป็นคาราโอเกะนะคะ
ก็อ่านหน้าจอแล้วก็ร้องตามไปด้วย
เอาละค่ะ ครูแอนเขียนเนื้อให้น้องแพมก่อน
ค่ะ
อ่าน้องแพมอ่านตามสิคะ ดีดดีดดีดเป็นโดเรมีอ่านออกเสียงให้ชัดด้วยนะคะหนึ่งสองสาม
ดีดดีดดีดเป็นโดเรมี
สี สีสี เป็นมีเรโด
สีสีสีเป็นมิเรโด
อืม
อืม
เดี๋ยวจะให้พี่ตุ๊กตาสีให้เป็นมีเรโดให้ได้
จะได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเพราะครูแอนยังทำไม่ได้เลยค่ะ ตีตีตี จังหวะเร่งเร้า น้องแพมอ่านตามแล้ว
ตีตีตี จังหวะเร่งเร้า
ดีมาก เป่าเป่าเป่า เป็นมีเรโด
เป่าเป่าเป่า เป็นมิเรโด
อืม เราจะเรียนแค่สามโน้ตนะ
อืม
เพลงนี้ยังไม่จบนะยาวมาก ดีดสีตีเป่า เรามาเล่นดนตรีอ่ะอ่านสิคะ
ดีดสีตีเป่า เรามาเล่นดนตรี
จะดีดจะเป่าจะสีหรือตี
จะดีดจะเป่าจะสีหรือตี
อืม เล่นอย่างมีความสุข
เล่นอย่างมีความสุข
แสดงว่าเวลาเราเล่นดนตรีเนี่ยสิ่งที่ที่จะเกิดขึ้นก็คือความสุขแน่ๆเลยนะคะ
และที่สำคัญถ้าน้องๆหนูๆได้ฝึกตั้งแต่เด็กนี่จะฝึกสมาธิด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอาละเรามาอ่านเนื้อกันอีกรอบนึงคะสำหรับน้องเล็กๆคุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ ดีดดีดดีดเป็นโดเรมีอ่านพร้อมกันเลยสีสีสีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเร้าเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสีตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีดจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข ดีดดีดเป็นโดเรมี สีสีสีเป็นมีเรโด เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวน้องๆจะร้องไม่ได้ อ่าหนึ่งสองสามเอ้าดีดดีดดีดเป็นโดเรมี สีสีสีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเรา เป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ยากไหมไม่ยากนะเพราะจริงๆน้องๆได้ยินจากเพลงไตเติ้ลของรายการอยู่แล้วนะคะมาร้องกันอีกที ดีดดีดดีดเป็นโดเรมี สีสีสีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเรา เป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสี ตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข ดีดดีดดีดเป็นโดเรมีสีสีสีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเราเป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสี ตี เป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตี เล่นอย่างมีความสุข ไหนลองทวนตรงนี้สิ ดีสีตีเป่า เรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตี เล่นอย่างมีความสุขอ่ะร้องกับดนตรี ดีสีตีเป่า เรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตี เล่นอย่างมีความสุข เอาละค่ะ คราวนี้นะน้องๆคะ เราไม่เอาดีดีดีเป็นโดเรมีแล้ว
อืม
เราจะเปลี่ยนเป็นท่าทาง ดีดดีดดีดเป็นแตวแตวแตว เสียงเสียงดีดกีตาร์ไงคะพี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊ก๋ตาอย่าทำหน้างงสิคะ
อ อ พี่จะงงเลยค่ะ
น้องๆที่อยู่หน้าทีวีทำไปด้วยนะคะ ดีดดีดดีดเป็นแตวแตวแตวสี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 เป็นเสียงยังไงดีล่ะ อีอ น้องแพนต้องทำท่าไปด้วยนะแตวแตวแตวอีอตีตีตีพัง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 
อืมเหมือนตีกลอง
เป็นตีกลองตะลุงตุงแช่ก็ได้อะ
ค่ะ อ่า
เอางี้ดีกว่าให้พี่แพม
มีอุปกรณ์เสริม
มีอุปกรณ์พี่ลูกตาดีดแล้วกันอะ
และจะออกมาเป็นโดเรมีไหมคะ
ไม่เป็นค่ะพี่ลูกตาดีดไปเฉยๆธรรมดาเลยค่ะ
โอเคได้ค่ะ
อ่ะตี เป่า
เป่าด้วยเหรอคะ
เป่าด้วยค่ะ ครูแอนจะร้องนะคะน้องๆที่บ้านทำท่าประกอบนะคะดีดแต่งแต่งแต่งนะสี อี อี อ สีใครจะสีสีไม่ต้องแล้วกันนะ แล้วก็เป่าเป็น ฮูฮูฮูนะทำมือด้วยนะฮูฮูฮูแล้วก็ ตีเป็นตะลุ่งตุ้งแช่
อืม
ทำมือด้วยนะ
จะลุงตุ้งแช่
ตะลุ่งตุ้งแช่อันนั้นน่ะมันเหมาะกับความเป็นจีนมากเลยอ่ะ หนึ่งสองสามไป้าดีดดีดดีดเป็นเตาเตาเตาโอ้โหพร้อมมากเลยค่ะพี่ตุ๊กตาคะ
<laughs> ไม่เป็นโดเรมีเลย
เอาใหม่หนึ่งสองสามไป้าดีดดีดดีดเป็นเตาเตาเตาสีสีสีเป็นอีอีอ ตีตีตีตะลุงตุ้งแช่เป่าเป่าเป่าเป็นฮูฮูฮูดีสีตีเป่าเรามาเล่นดนตรี จะดีจะสีจะเป่าหรือตีเล่นอย่างมีความสุขคุณแอนร้องผิดเลย จะดี
ไม่เป็นไรค่ะไม่มีใครฟังออก
จะเป่าจะสีหรือตีเล่นอย่างมีความสุข ร้องด้วยกันอีกรอบนึงนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ น้องแพมช่วยร้องด้วยนะหนึ่งสองสามไป ดีดดีดดีดเป็นโดเรมี ซีซีซีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเรา เป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีสีตีเป่า เรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตี เล่นอย่างมีความสุข แหม เพลงแรกก็
เสร็จเรียบร้อยแล้วไหนไหนครูแอนช่วยดีดให้เป็นโดเรมีหน่อยได้ไหมคะ
เพลงแรกก็เรียบร้อยแล้ว ได้ค่ะ
<laughs> อ๋อ
ดีดดีดดีดเป็นโดเรมี
อืมอย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เองพี่ตุ๊กตาทำยังไงคะเมื่อกี้
<laughs> ก็บรรเลงเลยค่ะ
บรรเลงเลยนะคะ ดีจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะดีจริงๆเลยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม
ให้น้องๆทำท่าทางไปก่อนก็ได้เพราะว่าใช่อย่างเช่นว่าให้เด็กๆได้รู้ว่าดีดเนี่ยก็คือดีด
ฝึกไว้ก่อนอืม อืม
สีก็เป็นลักษณะแบบนี้หรือสีซอแบบไทยเราแต่จะสังเกตว่าจะมีเหมือนคันชักนะคะ
อืม
ตีก็คือการกระทบกันตีนี่ง่ายที่สุดละ
อืม
เป่าก็เหมือนเราเป่า
ผิวปากออกไปก่อนก็ได้
ผิวปากออกไปก่อนก็ได้ใช่นะคะแล้วก็ลองเพลงนี้เพราะเป็นเพลงที่ง่ายๆ
อืม
น้องๆจะทำได้
ค่ะ
แล้วก็มีท่าทางประกอบได้ด้วยนะคะ สรุปวันนี้เนี่ยน้องๆก็ได้รู้แล้วว่าเครื่องดนตรีเกิดจากธรรมชาติทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเวลาน้องๆเดินไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ
อืม
ให้น้องๆคอยสังเกตด้วยว่าได้ยินเสียงอะไรบ้าง และเสียงเหล่านั้นมาทำเป็นเครื่องดนตรีได้ไหม อย่างน้องๆมีกระป๋องนมเก่าๆนะคะ ลองเอากรวดเม็ดเล็กๆใส่กระป๋องนม แล้วก็ทำให้สวยงาม
อ
แล้วก็เขืย่าเป็นเครื่องเขย่าก็ได้นะคะ
ม
เพราะฉะนั้นสิ่งรอบๆตัวเราก่อให้เกิดเสียงดนตรีทั้งสิ้นเลยค่ะ
อืม แหมวันนี้ต้องบอกว่าได้ความรู้มากๆเลยนะคะเชื่อว่าน้องๆทางบ้านเนี่ยคงจะแอบร้องเพลงตามครูแอนไปนะคะและที่สำคัญค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนร้องเพลงกับครูแอนแล้วก็รายการเรานะคะน้องๆสามารถเขียนจดหมายเข้ามาที่รายการนะคะเขียนแนะนำมาว่าตัวเองชื่ออะไรที่อยู่อยู่ที่ไหนนะคะหรือว่าจะอีเมลก็ได้บ้านใครมีอินเทอร์เน็ตนะคะส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาเรียนร้องเพลงกันค่ะวันนี้ต้องขอบคุณครูแอนมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องแพมด้วยค่ะครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนดนตรีกันใหม่นะคะ
สอนน้องร้องเพลงเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือบรรทัดห้าเส้นที่เรียกว่าห้าเส้นเพราะมันประกอบด้วยเส้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเส้น เรามีวิธีบันทึกมันด้วยนะคะเราเรียกมันว่าการขยายเสียงกับลดเสียงนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะเอามาอีกทีเราจะทำดังไปหาเบา เอ๊ะเบาไปหาดังก่อนแล้วก็จากดังมาหาเบานะคะ หนึ่งสองสามไป ลา
ดีดีดีเป็นโดเรมีซีซีซีเป็นมีเรโด ตีตีตีจังหวะเร่งเรา เป่าเป่าเป่าเป็นมีเรโด ดีดสีตีเป่า เรามาเล่นดนตรี จะดีจะเป่าจะสีหรือตี เล่นอย่างมีความสุข